มีคุณครูถามเข้ามาว่าถ้าทำเกมในเว็บไซต์ Baamboozle แค่ Account เดียว สามารถที่จะแชร์เกมให้กับคุณครูท่านอื่นนำไปให้เด็กๆเล่นได้หรือไม่ แล้วถ้าเกิดทำได้ต้องทำยังไง คำถามที่ดีมักจะนำมาซึ่งคำตอบที่เป็นประโยชน์นะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Google Classroom ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างมีเนื้อหาที่จะจริงจัง แล้วก็ยาวถึง สิบสี่ นาทีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้เรามาเรียนรู้อะไรสบายๆกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมาจากคำถามของแฟนเพจท่านหนึ่งที่ถามเข้ามาว่าอยากแชร์เกมที่ตัวเองสร้างเนี่ยนะครับในเว็บไซต์ Baamboozle ไปให้กับคุณครูท่านอื่นแล้วนำไปเล่นได้ไหม ผมก็คิด เอ๊ะ มันได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยพยายามลองมาหาคำตอบ ปรากฏว่าสามารถทำได้ สอง วิธีการง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีวิธีการไหนบ้าง ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลย วิธีการที่หนึ่งนะครับ ก็ให้ตัวเราเองเนี่ยที่จะแชร์เกมไปให้กับเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปในเกมที่เราสร้างเอาไว้ ในที่นี้ผมจะลองกดไปที่เกมที่เขียนว่าการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word และการใช้งานแป้นพิมพ์เบื้องต้นป สี่ นะครับ ผมจะกดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราลองกดไปที่ปุ่มจุดสามจุดนี้ แล้วดูนะครับ คลิกไปที่คำว่า setting ให้ดูนะครับว่าเกมของเราเนี่ยเป็น Public หรือว่าเป็นสาธารณะหรือไม่ ถ้าเกิดเป็น Public หรือว่าเป็นสาธารณะก็กด Save หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นครับ วิธีการนี้นะครับ เข็มขัดสั้นนะครับ เข็มขัดสั้นคืออะไรก็คือคาดไม่ถึงว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะครับ ก็คือการคัดลอกนะครับ ลิงก์นะครับที่ ยู อาร์ แอล ทั้งหมดนี้เนี่ยส่งให้กับเพื่อนๆทาง ไลน์ ทาง Facebook แล้วก็ให้เขาไปเปิดได้เลยนะครับ ผมจะลองกดมาแล้วก็ลองกดเปิดนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาที่หน้าของเกมได้เลย หลังจากนั้นก็กด Play แล้วก็ทำตามกระบวนการนะครับ อะไรนะครับ มันจะง่ายขนาดนั้นนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปวิธีการที่สองครับ วิธีการที่สองก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับตรงนี้นิดนึงนะครับ วิธีการที่สองนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตที่เมนูที่เขียนว่า game code ตรงนี้นะครับ ส่ง game code นี้นะครับ ไปให้กับเพื่อนๆ ผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ ก็ได้นะครับ ทำการคัดลอก หลังจากนั้นนะครับ บอกให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าคุณครูที่เราจะส่งไปให้เนี่ย มาที่เว็บไซต์ bamboozle dot com นะครับ แล้วกดไปที่เมนูเกม แล้วก็พิมพ์นะครับในส่วนของ Search Game เขาบอกว่า Enter Topic or Game Code นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นรหัสโค้ดของเกมดีกว่า จะหาง่ายกว่านะครับ ผมก็จะนำมาวางที่ Copy มาแล้วนะครับ สองเจ็ดเก้าหกสามแปด แล้วก็กด Search ก็ได้เกมมาแล้วนะครับ เราก็จะกดหนึ่งครั้ง ก็จะเปิดตัวเกมขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นก็ไปเล่นไปเล่นกันอย่างเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้าง <laughs> ไม่มากก็น้อย ผมก็แอบเนียนๆนะครับ ไปเอาวิธีการที่ไปช่วยคุณครูหาคำตอบมาทำคลิปวิดีโอสบายๆสักคลิปนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าตอนนี้ได้มีการเตรียมคอนเทนต์ใหม่ๆ เนื้อหาใหม่ๆนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันด้วย คลิปนี้หวังว่าจะมีความสุขที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ